ก่อนใช้สกิลบอสก็จะพูดว่าฮุฮุสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้เราอยู่กับเกม RagnarokTheLostMemories กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปสู้กับ Ran หรือ Valhalla Assasin โหมด Very Hard กันนะครับ ซึ่งเจ้าบอส Hall Assassin ตัวนี้มีจุดเด่นที่ไล่สกิลไวและโจมตีหมู่ที่รุนแรง ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของผมด้วยนะครับ โดยทีมที่ผมใช้มีเซโน 5 ดาว rank 7 เนทลีน 3 ดาว rank 8 วิกตอเรีย 5 ดาว rank 7 และอีลีน 4 ดาว rank 5 นะครับ ส่วนของสวมใส่ก็เป็นของม่วงบวก 10 ทั้งตัว ประดับและส่วนหัวก็ตามนี้เลยนะครับการ์ดที่ใช้ก็จะเป็น deck สาย physical มาตรฐาน มีมิเทส5 ดาว สตอมมี่ 5 ดาว รัปเปิล 5 ดาว แจ็ค อนาคอนด้า 1 ดาว ออกสเกเลตัน 5 ดาว ไนท์แมร์มัมมี่ 1 ดาว ส่วน 3 ใบสุดท้ายก็จะมีการ์ดหนอนแดง 3 ดาว อันนี้เอาไว้ต้านพิษของ Ran เนาะ แล้วก็จะเพิ่ม Defense M Defense ให้กับทีมอย่างมากด้วย ต่อไปก็จะเป็นการ์ดดัสซิเนต เป็นการ์ด CC เอาไว้ขัดตอนบอสไล่เวทนะครับ ใบสุดท้ายก็จะเป็นโอชิลิสใช้ในกรณีฉุกเฉินเผื่อว่าการ์ด CC ไม่ขึ้นมือตอนบอสไล่เวทหนักๆนะครับ ก็ใช้โอชิลิสแทนได้เหมือนกัน มาที่ Hall of Darkness นะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้า Ran หรือ Valhalla Assasin มีข้อมูลฮีโร่ดังนี้ Ran ทำให้พันธมิตรทั้งหมดติดพิษที่สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องและเสริมพลังให้กับตนเอง Ran จะเริ่มใช้สกิลทำลายล้างเมื่อถึงเวลา จึงควรจะปาร์ตี้ด้วยสมาชิกที่มีพลังมากพอ Ran สามารถต้านทานเอฟเฟกต์ Crowd Control ได้ยกเว้น Silence ตรงนี้นี่พอเข้าไปในเกมเนี่ยปรากฏว่าเจ้า Ran เนี่ยมันต้านสถานะ Silence กับสถานะแช่แข็งนะ เพราะฉะนั้นสถานะที่เราสามารถใช้ขัด Ran ตอนไล่เวทได้ก็จะมี stun กับ sleep นั่นเอง ตรงนี้คำอธิบายกับเอฟเฟกต์จริงในเกมไม่ตรงระวังจะสับสนนะ ตัวตนของ Ran ถูกกล่าวขานเพียงในตำนานเท่านั้น จึงมีผู้ที่ปฏิเสธการมีตัวตนของเธอด้วยเช่นกัน แต่สำหรับผู้ที่รับรู้ถึงตัวตนของเธอแล้ว ชื่อของเธอก็ไม่ต่างอะไรจากความตายที่ไม่อาจเลี่ยงได้ แม้ในตอนนี้จะเป็นนักรบแห่งสวงสวรรค์อันสูงส่งแล้ว เธอก็ยังคงกระหายช่วงเวลาที่จะได้ปลิดชีพเหล่าศัตรูของโอดินอยู่เช่นเดิม
Okay.
ต่อมาเป็นคำอธิบายสกิลนะ สกิลแรก Kiss of the Dead ทำให้เป้าหมายติดพิษและสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นสกิลพิษแบบหมู่คล้ายๆกับ Venom Dust ใน Ragnarok PC นะครับ ก่อนใช้สกิลบอสก็จะพูดว่าฮุฮุ ใช่ แค่นี้เลยจริงๆ ฮุฮุนะฮะ ให้ถือว่าเป็น skill Venom Dust ละกัน จุดเด่นของ skill นี้ก็คือมันไล่เร็วมากนะ ขัดไม่ทันนะครับ ยังไงทีมเราน่าจะโดนติดพิษแน่ๆนะ การ์ดหนอนแดงก็เอามาแก้ทางตรงนี้นะครับ ตัดไป skill ที่ 2 Dance of the Dead เพิ่ม Attack Critical และฟรีของตนเอง แต่ในเกมเนี่ยพอเราไปคลิกที่ status ตอนมัน buff นะครับ มันจะกลายเป็นว่าเพิ่ม Attack Speed 60% Critical 25% แล้วก็ฟรี 30% ก่อนใช้ skill บอสจะพูดว่าใครหน้าไหนก็หลบคมดาบของข้าไม่ได้ นี่เป็น skill buff ของบอสนะครับ skill ที่ 3 Doom ซ่อนตัวและสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายอย่างรุนแรง อันนี้น่าจะเป็น skill Grimtooth ใน Ragnarok PC นะ ก็คือมันเหมือนจะมุดดินแล้วก็มีหนามพุ่งๆออกมา เหมือนกับ skill ของเซโนตอนที่เซโนตายนะครับ ก่อนใช้ skill บอสจะพูดว่าถึงเวลาปิดบัญชีแล้ว ระวังไว้นะครับ เพราะว่า skill นี้รุนแรงมาก ถ้าปล่อยให้ไล่ได้เนี่ยอาจจะตายยกทีมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย โอเค ด็อปเปอร์ไม่ขึ้นนะ อ้าว เวรกรรม ใช้อะไรไปวะน่ะ โอเค ด็อปเปอร์มาแล้วครับ ตอมมี่ไป มิเทสไป แจ็คไป โอเค รูด โอ้ damage ผมเริ่มเยอะแล้วนะ รูดได้เยอะเลยครับ อาจจะเห็นว่าทีมเราติดพิษเนาะ เราเอา คือถ้าเพื่อนๆที่ damage ยังไม่รูดไม่ได้เยอะเท่านี้นะ มันอาจจะต้องสู้กันนานนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดพวกหนอนแดงหรือว่าการ์ดอื่นๆที่แก้ทางเนี่ยควรจะใช้นะ เราใช้ไปก่อน นี่ไล่ฮุฮุแล้วเร็วมากนะครับ ใครก็หน้าไหนก็หลบ skill ไม่ได้ ถึงเวลาปิดบัญชีแล้ว นี่กิมทูแล้วครับ เห็นไหมใช้ skill ต่อเนื่องรวดเร็วเลยนะ เราใส่ไว้ก่อนนะครับ นี่ตายยกทีมเลยนะ เลยต้องใช้โอชิริสนะ หรือไม่ก็ต้องใช้การ์ดขัด CC นะครับ ถ้าทันนะ เดี๋ยวเรารอ CC แล้วค่อย burst อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮูฮูเห็นไหมไล่ไม่ไล่เร็วมากครับ ยังไงก็โดนครับ ยังไงทีมเราก็ได้ติดพิษกันทุกตัวแน่นอนนะ ใครถ้าหน้าไหนก็หลบคมดาบ อันนี้เป็น skill buff นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นี่มันจะมี Attack Speed 60 ฟรี 30 คี25 นะครับ เราต้องลุยแล้วเนาะ ทีมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ซีโนตายบอกว่าวะเนี่ย เหมือนซีโนไม่ตายนะ ต้อง boost เลยครับ stun ใส่แม่งเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตายไปหมดแล้วนี่หว่า ไป ออกเข้าใหม่ครับ มา เอาใหม่นะครับ ตะกี้เมาส์เยอะไปหน่อยนะ แต่ก็ทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะ ได้เห็น skill ของเจ้า Ran นะ ทุก skill เลยนะครับ มา ตั้งใจ ตั้งใจ โอเค มี Dopper มี Orc Skele มี Nightmare นะ ขึ้นดีมากนะครับ อันนี้ ถ้าแพ้นี่ก็ไม่รู้จะยังไงละ เนาะ โอเค ใช้ skill ยัง อนาคอนด้าไป แจ็ค อันนี้คือขึ้นแบบเต็ม steam เลยนะ รูดได้ประมาณ 70% นะครับ ใครหน้าไหนก็หลบ อันนี้ skill buff นะ ปล่อยมันไป ถึงเวลาปิดบัญชี อันนี้ต้องเอาโอชิริสนะครับ แรงอยู่นะ เรารอขาด skill มันสักทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เห็นไหมว่าเนี่ยกัน frost กับกันใบ้นะ ดังนั้นใช้ stun กับ sleep ขัดแทนนะครับ อ่ะ นี่ skill buff นี่ไม่ต้องขัดก็ได้นะ โอเค เราต้องเอาเลยแล้วกันครับ มัน CP มันเต็มแล้วเนาะโอเค เรียบร้อย นี่ ทิปมา 20 อันนะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นบอสตัวแรกเลยนะ ที่ผมขัด skill ไม่ค่อยทัน โดยเฉพาะ skill แรกนะ ที่ทำให้ทีมเราติดพิษหมู่ ถ้าทีมไม่ถึกพอหรือว่าต้องสู้กันยืดเยื้อเนี่ย skill Kiss of Death หรือ skill ทิศก็เป็น skill ที่น่ารำคาญเหมือนกันเนาะ แต่ skill ที่เด่นจริงๆเนี่ยก็คือ skill Doom หรือ Grim Tooth ถ้าปล่อยให้ใช้ skill Doom ได้จะเห็นว่าทีมผมเนี่ยตายยกทีมเลยนะ ต้องเหลือ CP ไว้สำหรับขัด skill หรือว่าใช้การ์ดโอชิริสนะครับ แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ ถ้ารูดจนหมดเวลาแล้วก็ยังไม่ตาย อันนี้อาจจะต้องไปอัปเกรดการ์ด อัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวละครทีมเรามันก็เก่งขึ้นเองแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
うつむいたこのでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けて。